สวัสดีครับช่องณสยาม365คนรักป่านะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชม นะฮะ มา ตัดแต่งต้นไม้กันนะครับ ใครมีต้นไม้ หรือว่ากล้าไม้อยู่ในสวนนะครับเราก็จะมาตัดแต่งกันเพื่อ นะครับ ลดการคายน้ำนะครับ คายน้ำเราจะตัดแต่งนะฮะ ให้ใบมันนะให้มีใบน้อยลง นะครับเพื่อที่มันจะได้เร่งการเจริญเติบโตนะครับอย่างต้นสะเดาต้นนี้นะครับผมก็ตัดแต่งประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ว่าต้นอะไรท่านก็สามารถตัดแต่งได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะเราใช้กรรไกรนะฮะเราตัดอย่างนี้นะฮะอันนี้ต้นพฤกษ์นะฮะ หรือว่าต้นผักตุ๊ด ตัดแต่ง มันก็ง่ายขึ้นนะฮะ เราจะสังเกตเห็นว่าในแปลงนะฮะแปลงกล้าไม้หรือว่าที่เราเพาะกล้าไม้ไว้นี่นะครับมาบางต้นมันก็จะสูงใหญ่เอ๊ะบางต้นทำไมมันถึง ไม่โตนะฮะมันทำไมมันเล็กนั่นเพราะว่า ไอ้ต้นที่มันโตเนี่ยมันก็โตใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ไอ้ต้นเล็กเนี่ยมันก็อยู่ข้างล่างมันไม่ได้ค่อยได้รับแสงแดดนะฮะเนื่องจากว่าเราวางไว้ติดติดกันนะฮะมันถี่ นะฮะเราก็จะมา เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะ ทำให้ ต้นกล้าหรือว่า ต้นไม้ของเรานะครับมีความเจริญเติบโต ไล่ๆกันนะครับเราก็มาตัดแต่งกิ่งอย่างนี้นะครับ พอเราตัดแต่งก็จะมีพื้นที่นะฮะให้แสง เข้าแล้วก็จะทำให้ต้นที่เล็กนะฮะก็จะได้ โผล่ขึ้นมารับแสงแดดนะฮะยามเช้าๆหรือยามสายๆนะครับเพราะว่า ต้นไม้ต้องการอากาศนะครับตอนเช้าๆมันจะคายน้ำออกนะฮะ พอยิ่งถ้ามันมีใบเยอะปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องคายน้ำนะฮะคายน้ำเยอะนะฮะใช้พลังงานเยอะนะฮะ ถ้ามันมีใบน้อยมันก็คายน้ำออกน้อยแล้วมันก็สามารถเอาน้ำที่เหลือหรือว่าสารอาหารที่เหลือนะฮะเอาไปเลี้ยงส่วนอื่นนะครับ นี่นะครับผมก็จะตัดประมาณนี้นะครับ ตัดได้กับต้นไม้ทุกชนิดนะครับนี่ต้นสักก็สามารถตัดได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต้นสักนะครับ หรือว่าต้นพยุงนะครับ ต้นไม้ทุกชนิดนะฮะหรือว่าท่านใดที่ มีต้นไม้ในสวนนะฮะเอ๊ะทำไมต้นไม้มันโตช้าจังเลยนะฮะ พอเข้าฤดูฝนนะครับเราก็ หรือว่าตอนนี้นะครับก็จะเข้าฤดูฝนแล้วเราก็สามารถตัดแต่ง กิ่งได้นะครับนะฮะ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งลำต้นมันก็จะตรงนะครับต้นไม้ถ้าเราปลูกต้นไม้ไว้นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ตัดแต่ง เนี่ยฮะต้นมะขามก็สามารถตัดแต่งได้เช่นกันนะฮะ นี่นะครับ ผมตัดยอดทิ้งเลย อย่างนี้เลยนะครับ เราก็เหลือไว้ไปไว้ส่วนหนึ่ง นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ต้นสะเดานะครับ ครับ หรือว่าจะเป็นต้นสักนะฮะกล้าสักอย่างนี้เราก็ตัดแต่งใบนะฮะตัดออกครึ่งหนึ่งนะฮะเพื่อให้แสงหรือว่าอากาศมันเข้ามันก็จะได้ โตไปพร้อมๆกันนะฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ ผมก็ตัดยอดอ่อนออกเลยนะฮะ อย่างนี้มันก็จะได้กับเวลาเราขนย้ายกล้าไม้นะครับ บางทีลมพัดอย่างเงี้ยยอดอ่อนมันโดนแสงแดดเงี้ยมันก็ จะเหี่ยวง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตัดยอดมันเลยนะฮะ ตัดใบที่อยู่ ตรงปลายยอดมันด้วยนะฮะก็จะตัดประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะ ครับ นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ ชมคลิปนี้อยู่ก็ลองไปนะฮะ ใช้เทคนิคนี้ดูนะครับจะช่วยให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ เจริญเติบโตไปพร้อมๆกันนะฮะอย่าให้ต้นใดต้นหนึ่งนะฮะโตอยู่ต้นเดียวนะฮะ เราใช้เทคนิคนี้นะฮะ การตัดแต่งเนี่ยเห็นไหมครับของผมที่บ้านเนี่ยก็จะ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่แต่มันก็ พร้อมโตเหมือนกันนะฮะถ้าเรารู้จักวิธีนะฮะเทคนิควิธีการ ก็จะช่วยให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ไวขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องณสยาม365คนรักป่าไปด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับนะฮะ ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ